สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการลุมพินีวิลล์แจ้งวัฒนะปากเกร็ดนะครับผม โครงการนี้จะอยู่ตรงห้าแยกปากเกร็ดเลย ตรงข้ามกับเมเจอร์ปากเกร็ดครับ ห้องนี้อยู่อาคาร A นะครับ ชั้น ยี่สิบสี่ ขนาดห้อง ยี่สิบสาม ตารางเมตรนะครับ เป็นไทป์หนึ่งห้องนอน เข้ามาเราก็จะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นครับผม ก็จะมีทีวีนะครับ เรายิงติดผนังให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีชั้นวางของอเนกประสงค์ครับ ถัดมาฝั่งนี้ก็จะมีโซฟา แล้วก็มีโต๊ะกลางให้หนึ่งตัวนะครับ ห้องนอนเนี่ยจะเป็นกระจกบานเลื่อนนะครับ เป็นแบบสามตอนเลื่อนสไลด์ปิด แล้วก็จะมี แอร์ในห้องนอนหนึ่งเครื่องครับ อยู่ท้ายเตียงเลย แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าที่โครงการ built-in มาให้นะครับ อยู่ท้ายเตียงตรงนี้เลยเป็นแบบบานเปิด ที่นอนจะเป็นที่นอนไซส์ห้าฟุตนะครับ พร้อมฟูกนอนห้าฟุตเลย แล้วก็มีกระจกติดตั้งตรงนี้ไว้ให้ครับ เดี๋ยววิวเราไปดูตรงระเบียงดีกว่าเนาะ ห้องนี้เราเพิ่งจะ renovate นะครับ ตรงผนังตรงพื้นส่วนนี้ไปจนถึงเคาน์เตอร์เนี่ยเราทุบทำใหม่หมดเลยเนี่ย ตรงนี้เราปูเป็นกระเบื้องนะครับ อาจจะได้ไม่ต้อง มีปัญหาหรือกังวลเรื่องน้ำเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ตรงนี้มันเริ่มบวม แล้วก็เคาน์เตอร์เราเปลี่ยนใหม่นะครับ เราทุบแล้วก็เปลี่ยนเป็น เคาน์เตอร์ปูน แบบนี้เลยแข็งแรงเปียกได้ สบายใจเลย ส่วนของตัวห้องน้ำสุขภัณฑ์ก็จะเป็น มาตรฐานที่โครงการให้มานะครับ แล้วก็จะมีตัว เครื่องทำน้ำอุ่นให้หนึ่งเครื่องด้วย ในครัวก็จะมีตัวไมโครเวฟนะครับ กับตู้เย็นให้ แล้วก็ตรงระเบียงเนี่ยจะมีเครื่องซักผ้านะครับ ฝาบน เครื่องซักผ้านี้เพิ่งจะซื้อมานะครับ อายุไม่ถึงหกเดือนเลย เพิ่งซื้อมาคนเช่าให้คนเช่าคนเก่า ครับผม ระเบียงห้องจะเป็น หันมาทางสระว่ายน้ำในโครงการนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ที่มุ่งหน้าไปตรง ท่าน้ำปากเกร็ดนะครับ วิวก็จะประมาณนี้เลย คอนโดลุมพินีวิลล์แจ้งวัฒนะปากเกร็ดนะครับ อาคาร A ชั้น ยี่สิบสี่ ครับ ขนาดห้อง ยี่สิบสาม ตารางเมตร ปล่อยเช่าอยู่ที่ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับ มีเครื่องซักผ้าด้วย ถ้าใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม